พันธุ์นี้เป็นบัวฉัตรบงกชสีขาวนะครับผมดอกเยอะกว่าบัวพันธุ์อื่นครับผมจะเน้นจำหน่ายดอกเลยพื้นที่ปลูกประมาณ5ไร่ครับหลักๆเลยพันธุ์นี้ก็จะใช้ไหว้พระหรือประดับดอกไม้ในงานพิธีต่างๆบัวพันธุ์นี้จริงๆขยายพันธุ์ด้วยตัวไหลครับเรียกว่าไหลบัว
ครับ นี่แหละครับเพื่อนๆลักษณะของไหลบัวนะครับไหลบัวมาแล้วครับพี่
ไหลบัวอย่างนี้นะครับผมทำอย่างนี้ได้เลย
ไหนพี่
โคนขึ้น แบบนี้
ถ้าปลูกในกระบะปูนหรือในบ่อบัวก็จะปลูกลักษณะนี้เหมือนกัน
ใช่ครับวางตัวนี้เราอยากให้เขาไปทางไหนเราก็ต้องปล่อยไปทางนั้น อย่างนี้วางอย่างนี้ เสร็จแล้วกบ
กบให้มิดอย่างนี้เลยอ่ะพี่
ใบ วางอย่างนี้เลย
อ๋อ
ใช่ครับ
เหลือไว้ใบหนึ่ง
ใช่ครับ
อย่างนี้ให้ลอยเหนือน้ำไว้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับลอยเหนือน้ำตัวนี้ยังไม่ต้องใส่อะไรก็ได้เลยครับ
เลยไหม ครับผม
ปล่อยเลยรอให้ตัวนี้เขาโผล่มาก่อนใบ
โผล่มาก่อนแล้วเราค่อยปล่อยน้ำเหรอครับ
ใช่ครับค่อยๆปล่อยน้ำเข้าไปได้เลยครับ
ครับผม
แต่อย่าเพิ่งปล่อยเกินระดับนี้จริงๆไม่ต้องจำเป็นต้องปลูกเต็มพื้นที่ครับระยะการปลูกประมาณ 4x4 เมตรไร่หนึ่งใช้ประมาณ100ไหล
ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยอ่ะพี่จนที่สามารถจะเก็บดอกเนี่ยมันใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับพี่
ประมาณ 2-3 เดือนครับ1ครั้งสามารถเก็บเกี่ยวได้ 4-5 ปีครับหลังจาก5ปีก็จะให้ดอกเหมือนเดิมแต่ถ้าเราต้องการความสวยงามเราก็ต้องทำใหม่ก็คือปล่อยน้ำออกแล้วก็ใช้รถมาปั่นได้เลย
ปั่นแล้วไอ้พันไหลเราต้องมาซื้อใหม่ไหม
ไม่ต้องครับมันอยู่ในนี้อยู่แล้วเดี๋ยวมันแตกเองใช่ครับ
อ๋อมันอยู่ในน้ำไปแล้ว อ๋อปั่นเสร็จเราเอาน้ำใส่ปุ๊บขึ้นมาใหม่เลย
ใช่ครับ
ก็เริ่มเก็บอีก3 เดือนก็เริ่มเก็บได้เลย
ใช่ครับ
โอ้โห ดีงามมากเลยนะครับพี่ สวัสดีครับเพื่อนๆแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมามุดโคลนตมอยู่ในบ่อบัวแต่ไม่ได้พาเพื่อนๆมาเก็บบัวนะครับแต่จะพาเพื่อนๆไปปลูกบัวบัวชนิดนี้นะครับเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะครับที่หลายคนมองข้ามนะครับปลูกก็แสนง่ายรายได้ก็ดีปลูกทีเดียวนะครับเก็บเกี่ยวได้นานมากครับเดี๋ยววิธีการปลูกตามผมมาผมจะพาไปปลูกแล้วครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักนิดนึงครับพี่
ครับผมโยธินนะครับผมเจ้าของสวนกนิกานาบัวโกสุมพิสัยมหาสารคามครับผมตั้งอยู่บ้านแก่งโกสุมตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
บัวที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับเป็นบัวพันธุ์อะไรและปลูกเยอะแยะขนาดนี้พื้นที่มันมากน้อยแค่ไหนครับพี่
พันธุ์นี้เป็นบัวฉัตรบงกชสีขาวนะครับผมพื้นที่ปลูกประมาณ5ไร่ครับ
5 ไร่เลยเหรอพี่แล้วบัวพันธุ์นี้มันดียังไงทำไมพี่ถึงปลูกเยอะขนาดนี้พี่
บัวพันธุ์นี้เขาจะให้ดอกเยอะกว่าบัวพันธุ์อื่นครับผมจะเน้นจำหน่ายดอกเลย
ครับ ถ้าคนที่จะปลูกเป็นเชิงพาณิชย์ควรจะปลูกพันธุ์นี้เลยใช่ไหมพี่
แนะนำพันธุ์นี้เลยครับผม
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยพี่ดอกบัวเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรครับ
หลักๆเลยพันธุ์นี้ก็จะใช้ไหว้พระหรือประดับดอกไม้ในงานพิธีต่างๆครับ
นอกจากคนที่มองเห็นโอกาสแล้วจะปลูกไว้เพื่อเชิงพาณิชย์เนี่ยแต่ว่าบางคนน่ะชื่นชอบบัวเนาะอาจจะไปปลูกไว้ในกระถางบัวกระถางอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถปลูกได้ไหมครับนี้
อ๋อ ได้ครับปลูกใส่กระบะปูนเล็กๆเหลือกระมังเนี่ยปลูกได้สามารถเก็บดอกไว้ไหว้พระได้เหมือนกันครับผมสามารถปลูกได้เอาโคนใส่กระมังปลูกบัวแล้วก็เอาน้ำใส่ก็ได้เหมือนกันครับผม
ครับ โอ้โหแปลว่าเป็นไม้ประดับก็ได้
ได้ครับ
เผื่อเล็กๆน้อยๆไหว้พระในบ้านอะไรเงี้ยเนาะ
ได้ครับผมได้เลยครับ
ก็เป็นพืชประดับไม้ประดับอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วถ้าผมอยากจะปลูกบัวพันธุ์นี้ครับวิธีการปลูกมันปลูกด้วยอะไรครับพี่
บัวพันธุ์นี้จริงๆขยายพันธุ์ด้วยตัวไหลครับเรียกว่าไหลบัว
ลักษณะไหลบัวมันเป็นยังไงพี่
ลักษณะการดูนะครับก็จะดูเอาตัวใบที่เป็นใบอ่อนประมาณนี้
อ่าฮะ
ใช่ครับแล้วเราก็ขุดเอาข้างล่างมัน
เราตามสายเขาเลย
ใช่ครับตามสายลงมาครับผม
อ่าฮะ
เราจะเจอสามแยก สามแยกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นมาจากต้นเก่าก็คือต้นอย่างนี้
อ๋อนี่คือต้นเดียวกันแต่ว่าเราเอาหา
ใช่ครับ มันแตกมาเป็นอย่างนี้
ใบอ่อนอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใบอ่อนเนี้ยแปลตรงว่าตรงนั้นก็มีไหลอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
อ๋อนี่วิธีตาม
แล้วเราก็ขุดเอามาได้อย่างนี้ นี่นะครับตัวนี้มันจะมาจากทางต้นเดิม
ครับผม
ส่วนตัวนี้ก็คือจะไปแตกเป็นต้นใหม่
อ๋อนี่กำลังจะออกมาอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะมีเป็นใบอ่อนมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับมันก็จะไปอย่างนี้
แล้ว เขาเอาส่วนตรงไหนอะไปปลูกอะพี่ไอ้ตรงไหนเขาเรียกว่าไหล
วิ ธีการปลูกนี่คือไหลเลยครับ
อ๋อไอ้ขาวๆเนี่ยเหรอเรียกว่าไหล
ไหลใช่ครับนี่คือไหลบัว
ที่เขาเอาไปตามกินก็
ใช่ครับตัวนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ต้องใช้ใหญ่กว่านี้
อ๋อครับพันธุ์นี้กินได้หรือว่ามันเป็นไหลของอีกสายพันธุ์หนึ่ง
จริงๆกินได้ทุกสายพันธุ์นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นไหลของพันธุ์นี้เลย
วิธีการปลูกบัวเริ่มต้นนะครับก็เริ่มต้นจากการหาไหลมาก่อนพันธุ์ไหลเนาะไปปลูก
ใช่ครับเรียกไหลบัว
ครับแล้ววิธีการปลูกเนี่ยพี่ปลูกยากไหมวิธีการเตรียมบ่อเตรียมพื้นที่ปลูกเนี่ยมันต้องทำยังไง
ปลูกจริงๆไม่ยากครับปลูกได้ทั้งที่มีน้ำแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ทั้งที่เป็นโคน
อ่าฮะ
ทั้งที่เป็นโคนจะปลูกง่ายกว่านิดนึงเพราะว่าเราสามารถมองเห็นว่าตัวเนี้ยเราจะถมตัวไหลให้หมด แต่ถ้าเราปลูกเนี้ยมันจะมองไม่เห็นภาพ
ครับ
เราต้องขุดโคนขึ้นมาแล้วก็ถมตัวไหลถมให้หมดเลย ถมตัวนี้ให้หมดแล้วก็เหลือไว้เฉพาะใบนี้ให้มันลอยน้ำ
อ๋อเหลือไว้ใบหนึ่งไว้ลอยน้ำเดี๋ยวเขาก็จะแตก
แค่นี้เลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับไอตัวเมื่อกี้ก็จะแตกไปเอง
ออกไปเอง หมายความว่าถ้าเพื่อนๆมีสระน้ำนะครับน้ำระดับเนี้ยก็สามารถปลูกได้
ถ้าจะพอดีก็ประมาณนี้ประมาณหน้าขาพอดีเข่าก็ได้ต่ำกว่านี้ก็ได้
ครับ อือฮึ
เราจะเก็บง่ายเราไม่ต้องใช้เรือ
อ๋อ
เราเก็บเหมือนเกี่ยวข้าวธรรมดา
ครับ
จับเคี้ยวแล้วก็เกี่ยวได้เลยถ้ามันสูงมากบัวมันก็จะขึ้นอย่างนี้เราจะปวดแขนเวลาเอา
อ๋อ แปลว่าจริงๆมันอยู่ได้ทุกระดับ
ใช่ครับทุกระดับน้ำ
น้ำที่มันลึก มันตื้นใช่ไหมพี่แต่ถ้าน้ำลึกหน่อยเราก็ต้องเก็บโดยใช้เรือแล้วก็ไปเก็บ
ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับจะช้า
อ๋อ อยากปลูกบัวแล้วเห็นตังเนี่ยพี่แนะนำปลูกระดับหัวเข่าเนี่ยกำลังดีเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับกำลังดี
สระน้ำอ่ะมันเป็นน้ำจืดธรรมดาหรือน้ำกงน้ำก่อยน้ำอะไรเนี่ยได้ไหมพี่
ได้เฉพาะน้ำจืดครับถ้าเป็นน้ำก่อยน้ำเค็มจะไม่ค่อยเจริญเติบโตครับ
ครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับสนใจอยากจะปลูกจริงๆขุดสระมาแต่ว่าไม่มีน้ำเนี่ยเราเอาน้ำบาดาลขึ้นมาเลี้ยงได้ไหม
ได้ครับถ้าไม่เค็ม ถ้าพื้นที่ที่มีน้ำไม่เค็มสามารถปลูกได้เลยใช่ครับ
อ๋อ ได้เหมือนกันโอ้โหครับเพื่อนๆก็อาจจะดูวิธีการปลูกไปเมื่อกี้แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ชัดนะครับเราจะขอเจาะลึกๆนะครับเอาไปปลูกแบบแห้งๆเนาะพี่
ได้ครับผม
เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมแบบละเอียดนะครับว่าพันธุ์นี้มันจะปลูกในน้ำก็ได้นะปลูกบนบกแบบแห้งๆก่อนก็ได้เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับผม
ครับเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ปลูกบนบกเนาะพี่เนาะ
ได้ครับผม
นี่แหละครับเพื่อนๆลักษณะของไหลบัวนะครับเมื่อกี้พี่เขาปลูกให้ดูแล้วนะครับในน้ำแต่มันมองไม่เห็นนี่เดี๋ยวผมจะ พามาปลูกเนี่ยครับเห็นกันจะๆเลยว่าวิธีการปลูกยังไงเนาะ
ครับ
พี่ครับไหลบัวมาแล้วครับพี่
ไหลบัวอย่างนี้นะครับผม
ครับผม
ทำอย่างนี้ได้เลย
ไหนพี่
โคนขึ้น แบบนี้
ครับผม ถ้าปลูกในกระบะปูนหรือในบ่อบัวก็จะปลูกลักษณะนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ วาง ตัวนี้เราอยากให้เขาไปทางไหนเราก็ต้องปล่อยไปทางนั้น นี่ครับ อย่างนี้วางอย่างนี้ เสร็จแล้วกบ
กบให้มิดอย่างนี้เลยอ่ะพี่
ใบ วางอย่างนี้เลย
อ๋อ
ใช่ครับ
เหลือไว้ใบหนึ่ง
ใช่ครับ
อย่างนี้ให้ลอยเหนือน้ำไว้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับลอยเหนือน้ำ
หลังจากเราปลูกไปแล้วเนี่ยเราต้องบำรุงยังไงพี่ใส่ปุ๋ย
ตัวนี้ยังไม่ต้องใส่อะไรก็ได้เลยครับ
เลยไหม ครับผม
ปล่อยเลยรอให้ไอตัวนี้เขาโผล่มาก่อนใบ
โผล่มาก่อนแล้วเราค่อยปล่อยน้ำเหรอครับ
ใช่ครับ ค่อยๆปล่อยน้ำเข้าไปได้เลยครับ
ครับผม
แต่อย่าเพิ่งปล่อยเกินระดับนี้
ก็คือถ้ามันมีหน่อที่สังเกตเมื่อกี้ที่เราฝังไปเมื่อกี้เนาะมันโผล่ขึ้นมาเราก็เพิ่มน้ำไปได้เลยแต่อย่าเพิ่มให้
เกินนี้
เกินใบนี้
อย่าให้ท่วมนี้
หลังจากที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยพี่วิธีการดูแลรักษาของมันเนี่ยมันดูแลรักษายากง่ายไหมพี่
ช่วงแรกๆเลยการดูแลรักษาหลังจากปลูกก็คือหอยเชอรี่ครับเขาจะไปกินตัวไหลที่เราปลูกเมื่อกี้
อ๋อครับ
ใช่ครับมันจะทำให้มันตายเลย
ครับ
มันกัดกินตัวไหลก็คือตายเลยใช่ครับผม
มันกินหมดเลย งั้นวิธีที่ดีก็คือ
ต้องกำจัดหอยเชอรี่ก่อนครับผม
อ๋ออันดับแรกเลยเนาะนอกจากหอยเชอรี่ตัวฉกาจแล้วเนี่ยมันยังมีโรคอย่างอื่นไหมพี่
มีก็คือเพี้ยกับหนอนนี่ครับถ้าเราดู
ครับ เพี้ยกับหนอน
ได้เลยครับตัวนี้ดำๆอย่างนี้ก็คือโดนเพี้
หนอนเพี้ย
ยกินใช่ครับ
โอ้นี่ยังมีไข่หอยเชอรี่อยู่เลยเนาะ
ใช่ครับนี่คือตัวชะกาแต่ถ้าเราปลูกมันได้เยอะขนาดนี้แล้วหอยตัวเชอรี่ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า
เพราะว่ามันก็กินไปบ้างก็เหลือเยอะกว่าใช่ไหมโอ้
ใช่ครับกินไม่ทันใช่ครับ
อ่ะพี่แล้วถ้ามันเป็นโรคอย่างเงี้ยพี่ป้องกันดูแลมันยังไง
ตัวนี้ก็
รักษามัน
ขึ้นอยู่กับบุคคลว่าจะใช้สารเคมีหรือใช้เป็นชีวพันธุ์ในการดูแลครับจริงๆตัวนี้ผมก็ใช้เคมีครับ
ครับผม ครับผม
สักประมาณเดือนละ1 ครั้งเพราะว่าเคยใช้พวกชีวพันธุ์แล้ว
ครับ
เอาไม่อยู่
อ๋อ
ใช่ครับ
พอจะบอกได้ไหมพี่ว่าใช้ยาตัวไหนเผื่อเพื่อนๆที่เขาปลูกอยู่แล้วเขาเจอปัญหาอย่างนี้แล้วเขาเอาไม่ลงเนี่ย
ก็เป็นตัวยาตระกูลอะบาเมกาตินเลยครับผมทุกตัวใช้ได้หมด
ครับไป search เอาแล้วพี่อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับผมอะบาเมกาตินครับ
วิธีใช้ยังไงพี่
ก็คือ ใช้เหมือนยาสารกำจัดแมลงทั่วไปครับผสมน้ำ แล้วก็ฉีดแต่ที่สวนจะใช้เป็นโดรนฉีดเราจะไม่ลงฉีดเองครับ
โอ้แล้วทีเนี้ยตั้งแต่เริ่มปลูกเลยอ่ะพี่จนที่สามารถจะเก็บดอกเนี่ย ไปขายได้เนี่ยพี่
ครับ
มันใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับพี่
ประมาณ 2-3 เดือนครับ
2 ถึง 3 เดือนเอง
ใช่ครับจะได้ดอกจะได้ประมาณนี้เลย
ก็มีดอกแล้วอ่ะพี่ อ๋อแล้วที่ผมเก็บมาเนี่ยมันเอาไปขายได้ยังพี่อย่างเงี้ย
ตัวนี้ได้เลยครับตัวนี้อยู่ที่1
อ๋อ
บาทถึง2 บาทครับช่วงนี้
1 บาทถึง2 บาทช่วงนี้เอาพี่เมื่อกี้ผมก็เด็ดไปเล่นๆเนี่ยแต่ผมอยากรู้เนี่ยไอ้แบบไหนที่ตลาดเขาต้องการนะพี่
ใช่ครับ ไซส์นี้ได้ครับไซส์นี้ได้นี่ครับ
โอ้มีวิธีสังเกตไหมพี่
ก็จริงๆเราก็ไม่ได้วัดครับประมาณนี้เลยนี่คือสวย
อ๋อครับแต่อย่างนี้คือเล็กไปแต่ขนาดนี้คือกำลังสวย
เล็กไปครับผม ใช่ครับ สวยใช่ครับ
ตลาดกำลังต้องการ
ใช่ครับดอกนี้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 ใช้ได้เลย
พี่ปลูกตั้ง5 ไร่เยอะแยะขนาดนี้ผมอยากรู้เหลือเกินว่าพี่เอาไปขายให้ใครขายที่ไหนครับพี่
ก็ขายแม่ค้าที่เขากำดอกไม้ไหว้พระในตลาดเลยครับที่เราเห็นดอกไม้ไหว้พระ
ครับผม
ตามร้านในตลาด
แล้วอย่างเงี้ยเราเก็บขายทุกวันไหมพี่
เก็บสัปดาห์ละ2 วันครับ
ครับผมสัปดาห์ละ2 วันเนี่ยเราเก็บได้มากสุดเนี่ยกี่ดอกครับพี่
ถ้ามากสุดจริงๆเลยสัปดาห์หนึ่งจะได้ประมาณ10,000 ดอกครับ
ฮะ10,000 ดอก จากดอกบัวเนี่ยเก็บ
ใช่ครับ
สัปดาห์ละ10,000 ดอก
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วดอกละ1 ถึง 2 บาทก็เนาะเป็นเงินไม่ใช่น้อยๆนะพี่ต่อสัปดาห์นะครับโอ้โห
ครับ ครับผม
พี่ครับแล้วดอกบัวเนี่ยมันให้ผลผลิตเราทั้งปีไหมครับหรือว่าจะเป็นเฉพาะช่วง
จริงๆเขาให้ผลผลิตทั้งปีครับแต่จะมีช่วงที่เขาจะให้น้อยลงก็คือหน้าหนาว
อ๋อ
หน้าหนาวบัวจะไม่ค่อยออก จะออกน้อยครับผม
จะออกน้อยงี้ราคาก็ขึ้นอีกอย่างนี้พี่
ใช่ครับถ้าหน้าหนาวราคาจะขึ้นครับ
<laughs> โอ้แน่นอนมากเลยเอาพี่บัวอย่างนี้เรารู้อยู่แล้วว่าบัวเขาเอาไป ไหว้พระเนาะอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าผมอยากรู้ว่าปลูกบัวพันธุ์นี้ครับฝักเขาเนี่ยเอาไปขายได้ไหมพี่อย่างเงี้ย
ครับผม พันธุ์นี้จะไม่ได้ขายฝักครับถ้าเราจะดูเป็นตัวอย่างก็คือ
อืม อืม
ตัวนี้ก็จะบานแล้วสมมติตัวนี้ก็คือใช้ไม่ได้มันจะบานถ้าเราจะดูตัวฝักมันก็จะเล็กๆนี่นะครับ
อืม อืม
มันจะประมาณนี้ไม่ใหญ่ไปกว่านี้
อ๋อ
หรืออาจจะใหญ่ไปกว่านี้แต่มันกินไม่ได้ <laughs> มันแค่นี้
ก็ คือประมาณนี้เลยก็คือไอ้
ใช่ครับ
บัวพันธุ์นี้เขาไว้เก็บดอกโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
แต่ถ้าที่เห็นเขาขายเป็นฝักนี่ก็คืออีกสายพันธุ์หนึ่ง
ใช่ครับอีกสายพันธุ์หนึ่งถ้าดูได้จากข้างหลังถ่ายก็ได้ไอ้ที่บานแล้ว
ครับผม พี่ครับบัวมันเยอะแยะขนาดนี้นะพี่แล้วมีบ้างไหมที่พี่เก็บไม่ทันนะพี่แล้วมันบานเนี่ย
มีครับผมถ้าดูได้ก็อย่างนี้เลยครับ
อ๋อนี่ยังมีให้เห็นนะครับ
นี่ ถ้า บานเราก็ตัดทิ้งไปเลยครับผม
ทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย
อ๋อจะได้ไม่มาหลงเนาะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ก็คือไม่ต้องเสียดายตัดโยนทิ้งไปเลย
ใช่ครับผม
อ๋อง่ายๆอย่างนั้นเลยนะครับพี่ครับ ผมเห็นนะครับเขาก็มีเมล็ดที่ฝักอย่างนี้นะพี่ เมล็ดที่ฝักอย่างนี้มันสามารถไปขยายพันธุ์ได้ไหมพี่
จริงๆขยายได้นะครับแต่จะช้า ช้าๆต้องรอมันแห้งต้องไปปลูกมันก่อนมันถึงจะได้
ครับ
นี่ครับฝักมันก็จะประมาณนี้
อ๋อ ครับ มันจะออกทุกเมล็ดเมล็ดพี่อย่างเงี้ย
ไม่ออกทุกเมล็ดครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยเพาะจากเมล็ดนะเพราะว่าเอาจากไหลมันจะเร็วกว่า
ครับ อ๋อมันจะดีกว่ามันจะเร็วกว่านะครับผม
ใช่ครับ
พี่ครับผมอยากทราบเหลือเกินครับพี่เอาไหลไปปลูกเนี่ย เราต้องปลูกให้เต็มพื้นที่ไหมครับหรือว่าต้องมีระยะห่างที่ควรจะปลูกของมัน
อ๋อจริงๆไม่ต้องจำเป็นต้องปลูกเต็มพื้นที่ครับระยะการปลูกประมาณ4 คูณ 4 เมตรอันนี้ก็คืออย่างห่าง
ครับ
ใช่ครับไร่หนึ่งใช้ประมาณ100ไหล
พี่ก็ไม่ได้ปลูกชิดกันอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ไม่ครับผม
อันนี้คือเขาขยายขึ้นของเขาเอง
ใช่ครับ
อ๋อจากที่ปลูก4 คูณ 4
ใช่ครับ
แล้วนานไหมครับพี่กว่าเขาจะขยายเนี่ยครับ
ประมาณ3 เดือนครับผม
เอ้า3 เดือนก็มีเริ่มมีดอกแล้วเขาก็เริ่มขยายแล้ว
ใช่ครับเริ่มมีดอกใช่ครับ
อ๋อแล้วทีนี้เราจะเก็บเกี่ยวได้นานแค่ไหนครับในการปลูกหนึ่งครั้งอะครับ
หนึ่งครั้งสามารถเก็บเกี่ยวได้ประมาณ 4-5 ปีครับเขาก็จะให้ดอกเหมือนเดิมนะครับหลังจาก5
ครับ
ปีก็จะให้ดอกเหมือนเดิมแต่เราต้องถ้าเราต้องการความสวยงามเราก็ต้องทำใหม่
อ๋อก็ปลูกใหม่
ไม่ต้องปลูกใหม่ครับก็คือปล่อยน้ำออกแล้วก็ใช้รถมาปั่นได้เลยเดี๋ยวก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมครับเพราะเรามีพันธุ์อยู่แล้ว
หมายถึงไงพี่
ปล่อยน้ำออกให
ปล่อยน้ำออกไป้ก่อน
เป็นเลนใช่ครับ
เป็นเลน
หลังจากนั้นก็ใช้รถมาปั่นได้เลย
ปั่นแล้วไอ้พันไหลเราต้องมาซื้อใหม่ไหม
ไม่ต้องครับมันอยู่ในนี้อยู่แล้วเดี๋ยวมันแตกเองใช่ครับ
อ๋อมันอยู่ในน้ำไปแล้ว อ๋อปั่นเสร็จเราเอาน้ำใส่ปุ๊บขึ้นมาใหม่เลย
ใช่ครับ
ก็เริ่มเก็บอีก3 เดือนก็เริ่มเก็บได้เลย
ใช่ครับ
โอ้โห ดีงามมากเลยนะครับพี่
แต่แนะนำว่าถ้าเราจะทำเชิงพาณิชย์ถ้าเรามีลูกค้าอยู่ในมือ
ครับผม
แล้วเราได้ขายตลอดอยู่แล้ว
อือฮึ
เราก็แบ่งเหมือนแบ่งครึ่งทำใหม่ครึ่งหนึ่งปล่อยครึ่งหนึ่งไว้เก็บส่งลูกค้าก่อน
อือฮึ อ๋อครับผม
พอ ไอ้ที่เราทำใหม่มันงามแล้วเราค่อยไปปั่นอีกครึ่งหนึ่งได้ครับ
อ๋อ การทำอย่างนี้เพื่ออะไรครับพี่
เราจะไม่เสียลูกค้าเราจะมีลูกค้าอยู่ตลอดเวลาถ้าอย่างเราทำใหม่หมดเลยเราต้องรอเวลา3 เดือนกว่าบัวจะสวยเรากว่าเราจะมีของส่ง
อ๋อ
ลูกค้าเรา
เข้าใจแล้วมันจะได้ไม่ขาด
จะได้มีรายได้ต่อเนื่องครับ
ต่อเนื่องไม่ขาดนั่นเองนะครับผมมันก็ไม่ได้ปลูกอะไรยากเย็นมากมายเลยนะปลูกก็ปลูกง่ายๆนะครับแถมก็ยังมีรายได้ได้ตลอดราคาดอกบัวเองมันก็ดีนะครับผมแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจอยากจะปลูกเนี่ยพี่มีไหลแบ่งปันเพื่อนๆไหมครับหรือถ้าคนสนใจที่จะรับดอกบัวไปขายในวันพงวันพระวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ใช่ครับ ครับ
มีเบอร์โทรให้ติดต่อไหมพี่
ติดต่อได้ที่เบอร์ 0839070465 นะครับผมหรือทาง เพจของเราเรามีเพจกนิกานาบัวโกสุมพิสัยมหาสารคามครับหรือจะแวะเข้ามาชมที่สวนได้เลยครับผม
ครับ
ถ้าเป็นดอกเราเริ่มต้นอยู่ที่ดอกละ1 บาทนะครับผม
อือฮึ
แล้วก็ตัวไหลบัวเราขายอยู่ที่ไหลละ10 บาทจัดส่งทั่วประเทศส่วนดอกบัวแล้วมาคุยกันอีกทีว่าส่งยังไงเพราะว่าการส่งทางไกลว่ามีเกิดความเสียหายได้ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่มาแบ่งปันความรู้ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
น้องท็อปน้องท็อปพี่อยากได้ดอกบัวดอกนี้พี่อยากได้ดอกบัวดอกนี้ดอกนี้ท็อป
ลงไปเอา
เอ้ย เฮ้ยทอฟฟี่ทำกับเจ๊ได้ เจ๊ไม่ยอม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เดี๋ยวแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเรียนรู้การเกษตรอีกมากมายนะครับ ติดตามไว้ได้เลยนะครับผมถ้าสนใจเรื่องอะไรนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ